เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ เอฟ ซี ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ย่านกค่ะ วันนี้ย่านกพามาชมกิจกรรมของย่านกและการทำงานแล้วก็ การที่ได้ทำงานร่วมนะคะกับกลุ่มมวลชนแล้วก็สมาคมต่างๆด้วยกันค่ะเอฟซีค่ะ
เออมังกรหลอกเหรอ โอ้ยย่าย่าทำโบหนูหลุดแล้ว ย่าทำโบหนูหลุดแล้ว
เดี๋ยวปู่ให้หลับให้มิเกลดูแลเอง
<laughs> ชงนมไว้ให้พร้อมเลยมังกรกับมิเกลอยู่กับปู่วันเนี้ย
ไปไหนวันนี้
ใครเลี้ยงใคร
ปู่ก็ทิ้งไว้คอกอย่างเดียวเลย สองชั่วโมงไหมดูทีนะ
<laughs> ขังคอกเหรอมังกร
มีนะคะ
อยู่กับปู่นะวันเนี้ยสามคนเนี่ย
มีแบบว่าพ่อเน่งอะหลับ
<laughs>
เหนียวนิ่มจริง
จะอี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 
ๆเหนียวน้อยแต่ว่า
กินไม่ได้
ย่าย่าย่า จับขวดนมได้เองนะคะ
เช้าขึ้น เช้าขึ้นก็นอนตื่นแล้ว ออกออกจาก จากกระเช้าแล้ว
อ่ะย่าย่าย่า
ออกไปรับลมแล้ว
ย่า ย่า มาแล้วหาปุ๋ยละ ปุ๋ยละ
หิวแล้วเหรอมิเกล
ย่าย่าย่า ย่าย่าย่า ย่าย่า
หน่อไม้สวยๆเลยย่านก เอาไปฝากแล้วนะ น่าจะพอใจนะย่านกเนี่ย ย่านกไม่ต้องเหนื่อยวันนี้ ปู่ทำแทน
หน่อไม้มาฝากเพื่อนร่วมงานค่ะปู่ เก็บหน่อไม้มาฝากเพื่อนร่วมงาน หน่อไม้ช้างหม่นกับไผ่กิมชงค่ะ อร่อย ใหม่ๆกรอบๆพรุ่งนี้ค่อยมาแจกนะ เห็นรถเลยรถมาหนึ่งคัน กินทั้งครอบครัว วันนี้มีไก่มาฝากหลายตัวหนึ่งตัวสองตัวโอ้มีไก่มาฝากเป็นสิบตัวเลย ไก่ <laughs> พี่นา
นายกไก่หน่อยดิ
เอาไก่มาฝากหลายตัวเลย
นายกไก่หน่อย
ไหวไหม
ปิดปิดท้ายกัน <laughs> เราจะแก่กันเท่าไหร่แล้วเนาะ ไก่ไก่มาจ้า เย็นนี้ต้มยำไก่กินกัน ยำ <laughs> พี่นาบอกเมื่อวานได้หนังหมูไป เผาหอมเผากระเทียมเผาข่าเผาตะไคร้แล้วก็ตำแล้วก็ใส่ยำจะหอมอร่อยมาก เรียบร้อยแล้ว
ได้หนึ่งดอกนะครับ เราก็ค่อยๆดึงนะครับ ถ้าเราดึงแรงมันก็ จะขาดดอกมันก็จะขาดนะครับ เป็นวิธีการที่เราไม่ต้องลงน้ำเก็บสายบัว ไม่ต้องเป็นอันตรายจมน้ำนะครับ หาไม้แล้วก็ทำสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เกาะ ดอกมันก็จะ มาคาอยู่สามเหลี่ยมตรงนี้ ดอกมันก็คาสามเหลี่ยมตรงนี้ เราไม่ต้องลงน้ำนะครับเป็นวิธีการที่ไม่ต้องเสี่ยงจมน้ำ ไม่ต้องเสี่ยงอันตราย โรควูบ เดี๋ยวจมน้ำได้แล้วก็ทำไม้ยาวๆให้ถึง ดอกมันนะครับ แล้วก็ ให้คล้องกับดอกมันอย่างนี้แล้วเราก็ดึง มันก็ดอกมันก็จะมาอยู่ตรงมุมสามสามเหลี่ยมตรงนี้ มันก็จะกระชับพอกระชับเราก็ค่อยดึงนะครับถ้าดึงแรงมันก็จะขาดถ้าค่อยดึงมันก็จะเกาะดึงขึ้นมา สายบัวก็ติด ขึ้นมา เราก็ดึงขึ้นมาทีละดอกเก็บทีละดอกละดอกนะครับ ไม่ต้องลงน้ำยาก มันอยู่ ไกลแค่ไหนแล้วก็ ทำด้ามยาวไม้ยาว แล้วก็ค่อยดึงเก็บลดความเสี่ยงจมน้ำไม่รู้หรืออยู่ทำงานคนเดียวลงไปน้ำก็อันตรายวูบได้ แล้วก็ป้องกันเหตุ โดยอาศัยไม้ประยุกต์ เป็นเทคนิค ในการเก็บสายบัวนะครับไม่ต้องลงน้ำครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ยานกทำอะไร
ย่านกจะแกงหอยหอยจุ๊บค่ะปู่ เนี่ย หอยจุ๊บหอยหอยจุ๊บเอามาแกะค่ะหอยขมมาแกะ เขาเรียกถ้าไม่แกะเขาเรียกหอยจุ๊บ แกงหอยจุ๊บใส่ใบชะพู ใส่ใบนางเลิศนะคะ ใส่ชะอม ค่ะ เดี๋ยวพร้อมเสร็จแล้วหน่อไม้ด้วยใส่หน่อไม้ด้วยค่ะปู่โอเค ใบชะพูค่ะ ใบผู้ชม เนี่ยค่ะ ใบชะพู ใบชะพูสวนเราเองชะอมสวนเราเองหน่อไม้สวนเราเองค่ะปู่ แต่หอยที่สวนเราไม่มีค่ะ <laughs> ซื้อหอยจุ๊บมา ใบชะพูหั่นหอยค่ะปู่ เตรียมเครื่องแล้วชะอมหอยหน่อไม้สด หน่อไม้สดเอามาคั้นน้ำเกลือแล้วก็ต้มนะคะ ต้มให้สุกแล้วก็ถึงใส่ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเตรียมให้พร้อมนะคะ กะทิใส่น้ำพริกอร่อย พริกแกงอร่อยเจ้าอร่อยค่ะ วันนี้ไม่ได้ตำเองนะคะ เอฟ ซี สั่งสำเร็จมาเลยด้วยเวลาน้อย ผัดน้ำพริกให้หอมจนเนื้อฟูนะคะ พริกแกงกะทิ สดค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ รอผัดจนเนื้อฟูค่ะ คั่วพริกแกงจนกะทิฟูนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้มืดเลยปู่หันไปหน่อยทำกับข้าวตอนกลางคืนปู่ต้องเอาไฟมาให้สักห้าร้อยวัตต์นะคะปู่ หน้ากุ๊กไม่สวยเลยค่ะมืด พริกฟูแล้วนะคะเราก็ใส่หอยลงไปผัดให้หอมค่ะ เอฟ ซี หอมพริกแกงฉุนพริกแกงค่ะ เอฟ ซี ผัดผัดจนเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิอร่อยดีค่ะ เอฟ ซี ยี่ห้ออร่อยดี แล้วเราก็ใช้หางเมื่อกี้เป็นหัวกะทินะคะ ใส่หางกะทิลงไปหน่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อจากนั้นรอให้เดือดนะคะเราถึงใส่ผักค่ะ เอฟ ซี เดือดแล้วค่ะปู่ หอยต้มเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่หน่อไม้สด สวนย่านกลงไปค่ะ ใส่หน่อไม้สด ไม้สดเราไปต้มขยำเกลือต้มแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสค่ะปู่ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะปู่ นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงให้กลมกล่อมนิดหน่อยนะคะปู่แค่นั้นไม่ต้องมากค่ะ นิดหน่อยให้กลมกล่อม ทุกอย่างสุกหมดแล้วหน่อไม้ก็สุกปล่อยให้เดือดนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ใบชะพูกับชะอมค่ะ นานไปหน่อยแตกมัน เสร็จแล้วก็ใส่ใบชะพูค่ะ สุกแล้วใส่ใบชะพูค่ะปู่ ตามด้วยชะอมค่ะปู่ ชะอมเลยนะคะ ชะอมสวนเราชะพูสวนเราค่ะปู่ อร่อยไหมอ้อม แกงหอยขมชะอมหน่อไม้ค่ะใบชะพูค่ะ เอฟ ซี เซฟมาก อร่อยมากมากค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ร้อยแล้วค่ะปู่ แกงหอยขมชะอมใบชะพูเสร็จแล้วค่ะ กระทะนี้จะทานได้ยี่สิบกว่าคนนะคะปู่
ค่ะเอฟซีค่ะย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง กดให้กำลังใจแล้วก็ให้พรอันเป็นมงคลกับย่านกแล้วก็หลานๆทุกคนเลยนะคะ
นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะปู่
ก็ขอ
หอยขม
พรอันเป็นมงคลที่เอฟซี
ชะอมใบชะพูค่ะ
ของย่านกทั่วโลกให้มานั้นก็
หวานชุยเลยค่ะปู
ย้อ่นกลับไปหา เอฟซีทุกท่านนะคะ
หอมไหมคะ
ให้มีความสุขความเจริญมีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็แข็งแรงกันทุกท่านนะคะ
หอมชื่นใจค่ะปู่ ตักถ้วยอย่างนี้ได้อีกห้าถ้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณ เอฟซีของย่านกที่น่ารักทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟซี ยานกทานเผื่อนะคะ
เราพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ
แกงหอยขมชะอม
กราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
หน่อไม้สดใบชะพูค่ะ เอฟ ซี